สวัสดีครับวันนี้เกมบลีผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับเกี่ยวกับแพ็คมือใหม่ครับแพ็คที่2นะครับของปี 2020 นี้นะครับว่าตัวละครตัวไหนที่คุณควรจะเลือกมาใช้งานนะครับซึ่งแพ็คเติมตังครับหรือแพ็คมือใหม่ครับจะมีราคาค่อนข้างจะถูกนะครับเป็นแพ็คที่ถูกที่สุดแล้วและก็ดีที่สุดแล้วนะครับของเกมบลีนะครับเพราะแพ็คนี้เราสามารถซื้อได้แค่คนละ1ครั้งนะครับต่อการ reset แพ็ค1รอบนะครับซึ่งการ reset แพ็คนั้นก็ประมาณปีหนึ่งครึ่งปีนะครับถึงจะ reset 1รอบนะครับซึ่งแพ็คนี้ครับราคาอยู่ที่119 บาทนะครับค่อนข้างจะถูกมากๆเลย119 บาทครับจะได้เพชรทั้งหมดก็คือ25 เม็ดและก็ได้ตั๋วครับเป็นตั๋วที่สามารถเลือกตัวละคร6ดาวได้1ตัวนะครับเน้นย้ำครับสามารถเลือกได้แบบ6ดาว1ตัวนะครับว้าวมากๆครับมาไปกันเลย ซึ่งแพ็คอื่นๆครับของเกมบลีดนั้นจะเป็นแพ็คราคา300 บาทขึ้นไปนะครับซึ่งแพ็คนี้ ถูกที่สุดแล้วถูกและก็คุ้มที่สุดแล้วนะครับแนะนำเลยถ้าใครจะเปย์ครับเติมแพ็คนี้เลยคุ้มมากๆครับ เรียบร้อยครับ มาดูกันเลยครับว่าแพ็คนี้เราควรจะเลือกตัวละครอะไรดี ซึ่งพอซื้อแพ็คนะครับไอ้เจ้าตั๋วกาชานั้นจะเด้งเข้าไปอยู่หน้ากาชาแล้วนะครับไม่ต้องไปกดรับที่เมลนะครับแพ็คนั้นจะเด้งเข้าไปอยู่หน้ากาชาแล้ว กดเข้าไปที่กาชาครับ เข้าไปที่กาชาแล้วก็ตั๋วครับตัวรางวัลนะครับอยู่ล่างสุดเนาะ นี่ครับแพ็คนี้เลยแพ็คของผู้เล่นใหม่ครับปี 2020 part ที่2นะครับโอเคมาแนะนำกันเลยครับว่าควรเลือกตัวละครอะไรดี ซึ่งตัวละครของแพ็คนี้ก็มีมากมายครับซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น2หมวดหมู่นะครับก็คือหมวดหมู่ของตัวละครพิเศษหน้าเทศกาลกับ2ครับตัวละครที่เอาไว้เพิ่มของ drop หรือเป็นโบนัสครับในอีเวนต์ของบันทึกสงครามนะครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มจากหมวดหมู่แรกนะครับตัวละครที่เพิ่มของ drop หรือเพิ่มโบนัสครับในอีเวนต์ของบันทึกสงครามนะครับก็จะมี อิจิโกะส้ม อิคาคุ ฮันนาทาโร่เลนจิครับ จะมีแค่4ตัวละครนี้เท่านั้นนะครับที่จะเพิ่มของ drop หรือจะมีโบนัสครับในอีเวนต์ของบันทึกสงครามนะครับเน้นย้ำอิจิโกะส้ม อิคาคุฮันนาทาโร่และก็เลนจินะครับ เรามาเริ่มรีวิวจากอิจิโกะนะครับอิจิโกะนั้นเป็นตัวละครสายตีระยะไกลและก็สายตีธรรมดาเนาะมี skill link ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับถึง 25% นะครับเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาถึง 25% นั้นถือว่าเยอะมากๆนะครับและก็ดีมากๆด้วย skill RB ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาอีก 50% นะครับ 50% ของ RB บวกกับลิงก์อีก 25% ครับเลยกลายเป็น 75% นะครับถือว่าเป็นตัวละครสายตีระยะไกลแบบตีธรรมดาที่ตีแรงมากๆตัวหนึ่งนะครับและก็ skill ไม้ตายนั้นจะมีผลของการลดค่าพลังป้องกันด้วยนะครับและก็อิคาคุครับอิคาคุนั้นเป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างจะวงกว้างมากๆนะครับเป็นสายตี skill เนาะ แล้วก็มี skill RB ก็คือจะกันช็อต 100% นะครับและก็จะเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 20% เพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิตเป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างจะวงกว้างมากๆทั้งการตี skill และการตีธรรมดานะครับอิคาคุครับ ต่อไปครับเลนจินะครับเลนจินั้นเป็นตัวละครสายตี skill นะครับแบบตีระยะใกล้นะครับและก็ skill RB ก็จะมีการกันช็อต 100% กันน้ำแข็ง 100% นะครับถือว่าแจ่มมากๆครับกันทั้งสองอย่างเนี่ยและก็ skill ไม้ตายนั้นจะมีผลของการลดค่าพลังโจมตีของศัตรูนะครับเลนจินั้นเป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างจะใช้งานได้ยากนิดหนึ่งนะครับเพราะ skill มันอาจจะวงไม่กว้างมากและการโจมตีค่อนข้างจะไม่ไกลมากนะครับเลนจินะครับและก็ฮันนาทาโร่ครับฮันนาทาโร่นั้นเป็นตัวละครที่อยู่ในหมวดหมู่ที่ 1 และ 2 ในตัวเดียวกันนะครับเพราะมันคือตัวละครของเทศกาลและเป็นตัวละครครับที่จะเพิ่มของ drop ในอีเวนต์ของบันทึกสงครามด้วยนะครับ skill link ก็คือจะถึกขึ้น 16% นะครับสามารถเอาไปลิงก์ให้กับยูแกรมก็ได้นะ skill RB ก็จะมีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 20% เพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิตและก็ skill 2ครับจะมีการ heal เลือดได้นะครับถ้าใครที่ต้องการตัวละครที่เป็นตัวละครพิเศษเทศกาลและเป็นตัวละครในการเพิ่มของ drop ในอีเวนต์ของบันทึกสงครามครับผมแนะนำฮันนะทาโร่นะครับ และก็หมวดหมู่2ครับคือหมวดหมู่ของตัวละครหน้าเทศกาลนะครับก็จะมีซุยฟงอิจิโกะขาวกิมจอปักอุโนฮานะลิลูกะเนมลูเคียจังอาเบียคุยะและก็ไอเซนนะครับซึ่งตัวละครพวกนี้นั้นที่ผมแนะนำก็เพราะตัวละครพวกนี้จะไม่สามารถหาได้จากกาชาฟรีหรือจากตั๋วฟรีนะครับตัวฟงตั๋วฟรีนั้นไม่สามารถเปิดหาพวกตัวละครหน้าเทศกาลได้นะครับผมเลยแนะนำนะครับส่วนตัวละครอื่นๆนะตัวละครอื่นๆที่ผมไม่ได้แนะนำก็คือตัวละครที่สามารถหาได้จากตั๋วฟรีหรือกาชาฟรีนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยจะไม่แนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำตัวละครที่ถ้าเลือกมาและใช้ได้คุ้มที่สุดนะครับก็คือพวกที่เพิ่มของ drop ในอีเวนต์ของบันทึกสงครามหรือพวกตัวละครของหน้าเทศกาลนะครับซึ่งเราจะมาดูกันครับว่าตัวละครหน้าเทศกาลนั้นตัวละครแต่ละตัวละครนั้นเป็นยังไงกันบ้างครับไปดูกันเลยครับ เริ่มตัวแรกครับไอเซนครับไอเซนนั้นเป็นสายตีธรรมดานะครับแล้วก็มี skill RB ก็คือจะเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับเพิ่มขึ้น 80% นะครับซึ่ง skill link เพิ่มไป 20% 80% ครับบวกลิงก์ 20% ครับคือเพิ่มไปถึง 100% นะครับเป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่ตีค่อนข้างจะแรงโคตรๆนะครับและก็มี skill 2 ก็คือสามารถปล่อยคลื่นพลังออกไปรอบตัวครับซึ่งจะคงอยู่ประมาณ 5 วิ แล้วก็มี RB ในการเพิ่มระยะในการตีธรรมดาด้วย ถ้าใครครับที่ต้องการหาตัวละครที่ตีธรรมดาแรงๆ วงกว้างๆหน่อยนึง ก็แนะนำครับเลือกไอเซนนะครับ เพราะมันตีแรงจริงๆนะไอเซนครับตัวละครตัวแรก ตัวที่2ครับคือเบียคุยะนะครับเบียคุยะตัวละครตัวนี้เป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้นะครับ skill RB ก็จะมีการกันอช็อต 100% มีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็มีการเพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิต ซึ่งตัวละครตัวนี้จุดเด่นๆก็คือ skill ค่อนข้างจะไวมากๆ เป็นตัวละครที่ skill ออกไวมากๆครับ และก็วงกว้างใช้งานได้อยู่นะครับเบคุยะคุงนะครับ จุดเด่นๆก็คือ skill ไวมากๆครับเบคุยะ และก็ไวอิจิโกะครับไวอิจิโกะนั้นเป็นสายตี skill ที่ตีแบบระยะไกลนะครับ skill ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนะ ถ้าใครครับที่ชอบ skill สวยงามอลังการครับไวอิจิโกะนี่คือตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ แล้วก็มี skill link ครับก็คือสามารถเพิ่ม damage ของ skill เพิ่มขึ้นถึง 25%นะครับ skill link ดีโคตรๆครับ เล่นเองก็ได้ link skill ก็โคตรดีนะครับ skill RB ก็จะมีการกันอ่อนแรง 100%เพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิต และก็ทำให้ติดอ่อนแรงนานขึ้น 5 วินะครับ skill การโจมตีนั้นก็จะเน้นไปทางด้านหน้านะครับ ส่วน skill 3 นั้นก็ถ้าหากชาร์จเต็มก็จะโจมตีแรงขึ้น และก็กว้างขึ้นนะครับเป็นตัวละครที่ skill การโจมตีค่อนข้างจะหลายฮิตมากๆ และก็ไกลพอประมาณนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะ มี skill link ก็ดีนะครับ ไว้อิจิโกะครับ และก็ซุยฟงครับซุยฟงนั้นก็เหมือนกับไว้อิจิโกะเลยครับ ก็เป็นสายที่ skill แบบตีระยะไกล แล้วก็มี skill link ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีของ skill เพิ่มขึ้นถึง 25%นะครับ skill link ดีมากๆครับ เหมือนกับไว้อิจิโกะเลย ส่วนท่าการโจมตีนั้นก็จะเน้นไปทางด้านหน้านะครับ ซึ่งมันด้านหน้าแบบไกลมากๆเลยนะ เป็นตัวละครที่ skill การโจมตีอาจจะไม่หลายฮิตมากครับ แต่มันไกลมากๆนะครับ ใครที่ชอบในการโจมตีแบบไกลๆสวยๆครับซุยฟงคือตอบโจทย์นะครับ แต่ตัวละครของมันนั้นไม่มี skill ในการอากันพวกสถานะนะครับ ไม่มีเนาะแต่จะมีการเพิ่มฮิตของการติด skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิตนะครับ เป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างจะไกลและสวยงามนะครับซุยฟงครับ และก็ต่อไปครับคือป้าอุโนฮานะนะครับป้าอุโนฮานะนั้นเป็นตัวละครสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับ แต่ตัวละครตัวนี้ครับถึงจะเป็นสายตี skill ก็เหอะแต่การตีธรรมดานั้นค่อนข้างจะรัวมากๆนะครับ ตีธรรมดารัวมากๆเลยนะ skill ครับจะเน้นในการโจมตีทางด้านหน้านะครับ จะเป็นการปล่อยไปด้านหน้าเนาะซึ่งค่อนข้างจะวงกว้างพอประมาณ แต่ไกลมากๆนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มฮิตของการตี skill ด้วย 1 ฮิต แล้วก็ skill ไม้ตายนั้นจะมีผลของการลดค่าพลังโจมตีของศัตรู และก็ติดเผาไหม้ 100% นะครับถือว่าไม้ตายค่อนข้างจะดีมากๆเลยถ้าใครที่ชอบตัวละครสายตีธรรมดา สายตี skill ที่ตีค่อนข้างจะไวและวงกว้างครับผมแนะนำนะครับปะอุโนะฮานะนะครับ และก็ต่อไปครับคือเนมนะครับเนมนั้นเป็นตัวละครสายตีกลางครับคือจะตี skill ก็ได้ตีธรรมดาก็ได้นะครับเป็นตัวละครสายกลางเนาะและก็ตีแบบระยะไกลนะครับซึ่งเนมนั้นมี skill RB ก็คือสามารถลดค่าพลังป้องกันของศัตรูได้ครับและก็ skill ไม้ตายนั้นสามารถฟื้นคืนชีพให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้1รอบนะครับถือว่า skill ไม้ตายค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆครับพอใช้ปุ๊บทั้งมีการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูครับและก็มีการ buff เกิดใหม่1รอบฟรีๆให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้นะครับถือว่า skill ไม้ตายมีประโยชน์มากๆนะครับ ถ้าใครครับที่กำลังหาตัวละครที่มี skill ไม้ตายในการชุบชีวิตได้ครับเนมนั้นถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ และก็ลูเคียจังครับลูเคียจังนั้นก็เป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับ skill RB ก็จะมีการเพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้น1ฮิตและก็จะมีการลดค่าพลังโจมตีของศัตรูได้ด้วย skill ไม้ตายนั้นจะมีทั้งการลดค่าพลังโจมตีของศัตรูและก็ติดไฟ 100% นะครับ skill 2นั้นจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปด้านหน้าซึ่งจะคงอยู่ประมาณ5วิถือว่าเป็น skill ที่ดีนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะตีได้วงกว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการติดไฟที่ง่ายด้วยเพราะ skill 2ของมันครับมันจะคงอยู่ประมาณ5วิซึ่งทำให้มีการโจมตีค่อนข้างจะหลายฮิตมากๆเลยทำให้ติดไฟค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับลูเคียจัง แล้วก็ต่อไปครับคือกิมจอครับกิมจอนั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้นะครับและก็ skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวกไร้สังกัดแรงขึ้นนะครับถ้าใครครับที่กำลังขาดตัวละครสีเขียวโจมตีแบบไร้สังกัดแรงขึ้นนั้นแนะนำกิมจอไว้นะครับ skill RB ก็จะมีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดา 20% เพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้น1ฮิตเนาะ skill การโจมตีก็สวยงามนะครับวงกว้างอยู่นะครับแต่จุดเด่นๆก็คือ skill ผู้สังหารในการโจมตีพวกไร้สังกัดแรงขึ้นนะครับใครที่กำลังตามหาสีเขียวโจมตีไร้สังกัดครับผมแนะนำกิมจอนะครับ และก็สุดท้ายครับลิลูกาครับลิลูกานั้นก็เหมือนกับกิมจอนะครับก็คือมี skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวกไร้สังกัดแรงขึ้นนะครับถ้าใครที่กำลังตามหาตัวละครสีม่วงโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นครับผมแนะนำลิลูกานะครับเป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้เนาะ skill RB ก็จะมีการกันน้ำแข็งครับ 100% มีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 20% และก็มีการเพิ่มฮิตของการตี skill เพิ่มขึ้น1ฮิตนะครับ ส่วนการโจมตีนั้นก็ค่อนข้างจะวงกว้างใช้งานได้นะครับและก็ skill ผู้สังหารดีด้วยเน้นย้ำครับใครที่กำลังตามหาตัวละครที่เป็นสีม่วงโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นแนะนำลิลูกะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวละครที่ผมไม่ได้แนะนำก็เน้นย้ำครับ ตัวละครที่ผมไม่ได้แนะนำคือตัวละครที่สามารถหาได้จากตัวฟรีนะครับ ผมเลยไม่แนะนำนะครับ เพราะเปิดตัวฟรีมันมีโอกาสออกได้นะครับ ผมเลยจะแนะนำแค่ตัวละครที่เป็นตัวละครมีโบนัสพิเศษ ตัวละครที่เป็นตัวละครหน้าเทศกาลเพราะมันหายาก ซึ่งก็เลือกเอาครับ เลือกเอาว่าตัวละครตัวไหนที่คุณขาด สีไหนที่คุณขาด skill killer ตัวละครไหนที่คุณขาด เลือกเอานะครับ เน้นย้ำเลยผมแนะนำแค่ตัวละครที่เพิ่มของ drop ในหมวดหมู่ของบันทึกสงคราม หรือเพิ่มโบนัสในการโจมตีในอีเวนต์ของบันทึกสงคราม และก็ตัวละครที่เป็นตัวละครหน้าเทศกาลพิเศษเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมจะเลือกตัวละครอะไรดีเนี่ย ตัวละครผมก็มีเยอะแล้วนะ ก็ดูสิเนี่ย มีเกือบครบแล้วอ่ะ ตอนแรกกะว่าจะเอาลิลุกะ แต่พอไปเปิดตัวละครที่ผมมีแล้ว ผมก็มีไอ้เจ้าอิจิโกะมุเกนสึที่มี skill ผู้สังหารเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นผมเอาตัวละครที่ผมอยากได้มานานมากๆครับ คือ ไอเซนครับ ผมเลือกไอเซนนะครับ เพราะมันเป็นตัวละครสายตีธรรมดา ตัวละครเดียวเลยในกาชานี้ที่เป็นตัวละครของหน้าเทศกาลเนาะ และมันตีแรงมากๆครับ ผมเลยเลือกไอเซนนะครับ และก็อยากได้ด้วย skill มันสวยงามผมชอบ <laughs> มาเลยไอเซน อยากได้มานานแล้วเนี่ย ไอเซน ในที่สุดก็ได้สักที รูปหล่อมากๆเลยไอเซน โอเคครับ การรีวิวไอเจ้าอาตั๋วผู้เล่นใหม่ก็มีประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ไปลองเลือกกันนะครับ นี่ พอเรากดเลือกมาปุ๊บ จะมาแบบเลเวล 200 นะครับ แล้วเราก็จะได้รับเพชรฟรีๆมาเลย 75 เม็ดนะครับ โคตรคุ้มเลย เวล 200 ได้เพชรฟรีด้วย 75 เม็ดนะครับ เรียบร้อยไอเซนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ